สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้านวันนี้เราจะทำเมนู อะไรเนาะเดี๋ยวนะคะตอนนี้เราก็ เมื่อวานนี้เรามีป่นกระปูอยู่แล้วนะคะทีนี่ นี่ฮะป่นกระปูแล้วเราก็จะอุ่น นะคะ นี่นะคะอุ่นกระปูนะแล้วเราก็ มาผัดบวบนะคะผัดบวบคิดว่าจะใส่หมูนะคะใส่หมูไม่ได้แล้วนะคะเพราะว่าหมูเรามันแข็งมาก นี่ หมูอยู่ช่องฟิต แข็งกระโปกโลกเลย กินไม่ได้นะคะจี เราก็ รอดูสักพักหนึ่งว่าเขาจะละลายให้เราเร็วหรือเปล่าแล้วเราก็จะมาต้มบวบนี่นะคะต้มบวบ ต่อไปเราก็จะผัดบวบใส่ไข่นะคะตั้งกระทะเลยนะ นี่นะคะบวบเหลืองแล้วก็ใส่ไข่ลงไปเลย ไข่3 ฟอง แต่เขาบอกว่าผัดบวบอะถ้าใส่ไข่อะบวบมันจะไม่หวาน อันนี้จริงหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะคะจริง เนี่ยผัดบวบนะ แล้วก็อบบวบให้มันสุกก่อนนะคะแล้วค่อยเติมรส ต้มน้ำเลยนะ มารอให้บวบสุกก่อนนะคะ ตอนนี้เราอบบวบ นิ่มแล้วนะคะนี่นะคะจีเราจะอบบวบให้นิ่มนะ แล้วก็นิ่มก็คือให้เขาสุกนะคือ เพราะว่าบวบเหลี่ยม เขาแข็งนะคะจีเนาะ นี่นะคะ ถ้าสุกกว่านี้นิดนึงนะคะจี นี่นะคะ อ๋อ นี่นะบวบสุกแล้ว ธรรมดามันต้องใส่พริกไทยตำกับกระเทียมด้วยนะคะจีแต่คนที่นี่เขาไม่กินกัน ผงนัวนะคะปรุงด้วยรส ผงนัวนะ อาหารหลักก็ต้องที่นี่ ผัดเราก็ต้องใส่หวานนิดนึงนะคะอันนี้หวานนะคะจี หวานนิดนึง ตามมาด้วย รสดีนิดนึงนะคะจี รสดี ก็ตามมาด้วยซีอิ๊วขาวนะ ซีอิ๊วขาวนิดนึง ขาดไม่ได้คือ น้ำมันหอยของเรานะคะ นี่นะคะน้ำมันหอย คน แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะผัดบวบของเรา ที่แรกป้าที่บ้านว่าจะใส่หมูนะแต่หมูเขาแข็งนะคะพี่ก็ขี้เกียจรอ อร่อยมากไอ้ตี เห็นนะคะ ผัดบวบตามภาษาสไตล์ปลายบ้าท้ายบ้านนะฮะ แก๊ส เสิร์ฟ จาน จานกระเบื้อง ตี ว้าวว้าวผัดบวบนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวเราก็ ยกเอามาไว้ใส่รวมกัน นี่นะ นี่นะคะ อันนี้ไม่ต้องบอกนะผู้ชมว่าอะไรอันนี้บวบนะคะอันนี้ผักที่ป้าดาปลูกนะอันนี้เราผัดนะคะแล้วเราจะอุ่นกระปูนะคะต่อ อุ่นกระปูนะคะอุ่นกระปู เขาบอกว่าถ้ามีหอยขมใส่จะแซ่บนะ ต้อง ไฟอ่อนๆนะแล้วมันจะไหม้ FC เคยกินไหมป้าท้ายบ้านก็ไม่เคยกินนะ นี่มาดูใกล้ๆนะคะสิ นี่นะคะเราโขลกปูนะคะเราก็ใส่ข้าวคั่ว แล้วก็ใส่น้ำปลาร้านะคะแล้วก็ใส่ เป็นเครื่องแบบปรุงรสนะก็หอมกระเทียม ผักอีตูนะคะใส่ได้ทุกผักถ้าจะให้เลิศให้ดีนะป้าสวนผักบอกว่า ให้ใส่ หอยขมนะคะจุ๊บๆมันจะแซ่บนะคะ FC นี่นะคะ เป็นวิถีบ้านๆนะคะกับข้าวของเรานะคะ FC แล้วเราตักเสิร์ฟนะคะ FC เสร็จแล้วนะคะแล้วมันจะแห้งเกินไปนะคะ FC นี่นะคะ กับข้าวของเรานะ นี่นะคะเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเรา รอทานพร้อมกันนะคะ FC นี่นะคะบวบมาจากบ้านยายนี่นะคะ ทั้งผัดนะคะแล้วก็ปูนะคะปูมาจากที่ทุ่งนาของเราเองนะคะปนกับปูก็เป็นแบบนี้นั่นผักก็จากที่นานะ ปลอดสารพิษหมดเลยนะคะกับข้าววันนี้นะคะตี คนทำคือ ป้าท้ายบ้าน ชาแนลนะคะนี่นะคะกับข้าวของเราเดี๋ยวเราเพื่อนๆมาทานด้วยกันนะคะตีเนาะก็คลิปนี้ค่ะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ กดกระดิ่งให้ป้าท้ายบ้านด้วยนะคะนี่นะคะกองทัพต้องเดินด้วยท้องนะคะตีเราต้องทำกับข้าวให้กับ ทุกคนได้ทานนะคะนี่นะคะกินผักนะคะ สมอง ดีนะหมูเราก็มีแต่เราไม่ทานนะคะเราจะเลือกทานผักนะคะจีเราจะเลือกทานผัก คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะนี่นะ